สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข 99 ฤกษ์ดีอาจารย์เบได้จัดงานไหว้ครูบูรพคณาจารย์พร้อมแถลงข่าวเปิดตัวแป้งสายมูแป้งเรียกเงินเรียกโชคแป้งลูกสาวพญานาคซึ่งงานนี้อาจารย์เบโอมมาตราควงแขนอาจารย์ก้อนคำลำโขงพร้อมคณาจารย์สายมูมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งธัญญ่าอาสยามและลาล่าอาสยามที่ออกว่าประกาศว่าตนคือลูกสาวพญานาคเพราะที่ผ่านมาคือเชื่อมาตลอดว่าตนมีเชื้อสายพญานาคมาก่อนแต่งานนี้เพิ่งกล้ายืนยันว่าตนคือลูกสาวพญานาคทั้งพร้อมจะทำหน้าที่เผยแพร่บารมีพญานาคให้กว้างไกล
ก็จริงๆแล้วค่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันไหว้ครูบุรพคณาจารย์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้นะคะลูกสาวพญานาคค่ะ มาสร้างบารมี สร้างบุญบารมีเพื่อที่เราจะต่อยอดค่ะ ไปในงานวันที่ 28 นี้ค่ะอาจารย์อาจารย์ค่ะวันที่
ครับ
28 ที่เราจะไปที่อุทยานนาควัฒน์กันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็สำหรับที่อุทยานนาควัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นดินแดนพญานาคของอาจารย์เติ้ลตะวัน
ค่ะ
ซึ่งก็เขาเรียกว่าจะมีการบวงสรวง ซึ่งน้องทั้งสองเนี่ยอยากจะไปสร้างบารมีถวาย คือจริงๆแล้วบอกกันว่าทั้งสองเนี่ยเป็นคนอีสาน ซึ่งคนอีสานเนี่ยเขาจะมีผูกพันความรักเกี่ยวกับพญานาค เหมือนมีอยู่ในสายเลือด แต่ทีเนี้ยโอกาสที่จะแสดงออกก็น้อย แล้วก็บางครั้งเนี่ยการไปในที่ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีครูบาอาจารย์แนะนำเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องแต่วันที่ 28 เนี่ยจะไปแบบถูกต้องแบบชัดเจนไปรำถวายบวงสรวงที่อุทยานนาควัฒน์นะครับที่จังหวัดอุบล ซึ่งเป็นการน้อมถวายเป็นเขาเรียกว่าร่ายรำแล้วก็บทเพลงที่บูชาที่นั่น ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าถวายเขาเรียกเครื่องสักการะที่อุทยานนาควัฒน์
ก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะ เพราะว่าคือโดยส่วนตัวหนูกับพี่ล่าก็จะแบบ นับถือองค์ปู่อยู่แล้ว แล้วก็ไปไหว้ตามที่ต่างๆ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบ รู้ว่าทำไมเราถึงผูกพันอะไรขนาดนี้ จนมาวันหนึ่ง มันกระจ่างออกมาว่าเราอาจจะเป็นเชื้อสายพญานาคก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แต่เชื่อไหมในขณะที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
นะคะ
มันมีความรู้สึกว่าปีติอะ มันอยากจะมัน
ตา
ใช่
ขนลุก
แล้วขนลุกถ้าอยู่
ขึ้นเห็นขึ้นที่หน้าเลยขึ้นที่ตาเลย
ขนลุกมัน รู้สึกว่าเวลาเราอยู่มันเหมือนเราอยู่กับครอบครัวของเราค่ะเหมือนเราได้กลับมาบ้านเรามันมีความรู้สึกปีติใจเสมอเวลาถ้าพูดถึงองค์ปู่กับองค์ย่าอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ล่า
ครับ
สัมผัสได้ หรือมีบางอย่างในการสื่อสารออกไปซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจและหลายๆท่านก็เข้าใจในทางในส่วนที่ล่าสื่อสารออกไปอย่างเงี้ยนะคะ และล่ากับน้องธัญญาก็เลยแบบว่าอยากจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราสัมผัสแล้วมอบกลับคืนไปให้กับผู้ที่ศรัทธาด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกระบอกเสียง
เป็นกระบอก
เนาะ
ใช่ค่ะ
เสียง
เป็นกระบอกเสียงในการที่จะเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องนาคราชจริงๆนะคะบางทีเนี่ยคนอาจจะเข้าใจ ไปในหลาย ๆ ทิศทางที่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกบางคนก็จะชอบในเรื่องของสายตัวเลข ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการงาน ซึ่งวันนี้เราเปิดตัวกันชัดเจนเลยว่าเราเนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องแป้งลูกสาวพญานาคซึ่งอาจารย์เนี่ยกับทีมผู้บริหารกันนะคะ
ครับ
ก็ได้เข้าไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่งนะคะ ซึ่งเรายังไม่เปิดตัวที่ถ้ำนี้ เพราะว่าเราได้ครูบาอาจารย์นะคะ พระอริยะที่เราเคารพนับถือได้ชี้นำชี้แนะนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแป้งลูกสาวพญานาคจริง ๆนะคะ ที่อยู่ในถ้ำอันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกเช่นกันค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งจึงส่งผลนะคะ ไปตรงไปวันที่ 11 นะ
11 ครับ
ค่ะ
11 มกราค่ะใช่
มกราค่ะ
11 มกราเนี่ยเราก็จะเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย โดยการรวมครูบาอาจารย์สายนาคราชทั้งหมด